สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพนักงานทุกคนวันนี้นะคะมิต้าจะมาแนะนำพื้นที่สันทนาการใหม่ของบริษัท เนื่องในโอกาสครบรอบ 20 ปีของบริษัทเรานะคะ เราได้มีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณชั้น 2 ของเรานะคะ ให้เป็นบริเวณสันทนาการใหม่ทั้งหมด จะมีห้องอะไรกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 2 แล้วนะคะ หน้าห้องพื้นที่สันทนาการของเราจะมีห้องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย สำหรับห้องแรกนะคะ เราเรียกว่า Human Nap Room นะคะ จะเป็นห้องที่สำหรับเพื่อนๆ สามารถมารีแลกซ์ได้ตลอดเวลาเลย ก็จะมีเก้าอี้นวดไฟฟ้า และก็โซฟาไว้นั่งเล่นค่ะ ในโซนถัดไปนะคะ เราเรียกว่า Human Gym Room มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ในส่วนของตัวแรกจะเป็นเครื่องปั่นจักรยานนะคะ ส่วน ตัวถัดไป อันนี้จะฮิตกันมากในหมู่สาวๆ เราเรียกว่า walker นะคะ สาวๆ นิยมกันมาก ส่วนตัวที่ฮิตที่สุดนะคะ ก็จะเป็นลู่วิ่งไฟฟ้าอันนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบต่อยมวย เราก็มีนี่ที่ต่อยมวยให้นะคะ มาลองต่อยกันเนาะ และก็มีดัมเบลยกเซตสำหรับหนุ่มๆที่กำลังปั้นกล้ามตัวเองให้สวยนะคะ แล้วก็ใครไม่รู้ว่าตัวเองจะเล่นอะไร อันนี้เป็นเครื่อง multifunction นะคะ สามารถออกกำลังกายได้ทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะว่าออกกำลังกายเสร็จและจะไม่มีห้องอาบน้ำนะคะ เราได้ทำ shower room เอาไว้สำหรับให้เพื่อนๆนะคะ ได้อาบน้ำแล้วก็หลังออกกำลังกาย เราก็จะมีบริเวณสำหรับการแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวด้วยค่ะ ค่ะสำหรับห้องข้างหลังนี้นะคะ เราเรียกว่า Human Common Bedroom นะคะ จะเป็นห้องนอนสำหรับเพื่อนพนักงานที่ทำงานจนดึกไม่สามารถกลับบ้านได้นะคะ แล้วก็ข้างในก็ยังเป็นห้องละหมาดสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมุสลิมนะคะ สามารถมาใช้บริการได้เลยค่ะ ค่ะในโซนสุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่บริเวณที่รองรับคลาสต่างๆของทางบริษัทไม่ว่าจะเป็นโยคะคลาส คลาสเต้น หรือว่า Body Combat นะคะและท้ายสุดพื้นที่บริเวณชั้น 2 ของเรานะคะจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทางบริษัทหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมี work life balance ที่ดีนะคะและบริษัทจะเป็น happy workplace สำหรับทุกๆคนค่ะหวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆทุกคนที่นี่นะคะ